มาพี่น้องกราบสุขสบายดี พาไปเลาะดงเลาะป่าก่อนพี่น้อง พาสะพอนไปเลาะดงเลาะป่าก่อน จากตือเวียงมาลุงพงพัวอยู่พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง let's go ไปพุ่นแหละป่าพุ่นแหละ ทางไปกะ
พอไปเลย จะจับมือเดียวนะน้องเจือด
เจือดดอก
ไปที่ผ่า
บ่เจือดดอก
ยันจะพันไม่เพาะเงิน
ไปพี่น้องไปพอกันอยู่เพื่อน สะพร ตอนนี้เราก็กำลังหอดเฮือน
ไม่กระสอบ
กำลังสิหอดเฮือนพี่น้อง
คือกระสอบทำแล้วเนาะเฮ้ย
ตายางใหญ่ของ
ตายังไงสอบ
สิไปสิได้บ่ไปเอาละมาไป
ไปเอาหน่อไม้
สิได้บ่เพจ
ได้
อยู่เฉยฉันไม่อยู่คือว่าเป็นคนเนาะก็เห็นก็ได้ บ่มีค่ะแล้วก็ชอบไม่ก็ได้
เอาผ้ายางไว้ก่อนพี่น้อง
ใช้ฉากแบตก็อยู่ในนั่นมันแล้ว เออ ถือไปได้นี่กุญแจจะน้อยเป็น
บ่ มันจะเป็นนะ
โอ้
ฮะ
โหถือรถกระแจบีแตกตลอดเห็ด
อันรถอันนี้บ่
กระแจหันแบบมันหมุนติ้นน้ำคอยหมุนไทยรถ
นั่นแหละบ่มาถือก็จะ เนาะ อันนี้บ่ถือก็จะเนาะ มันสิเหี่ย
ไปหลายอย่างรถที่นี่
โอ้
บ่แถวนั้นมีอยู่ดอก
ป้าทุกคนมันอยากบีรถได้หันพอบีมันแตกตลอด จะไปได้หนึ่งมันก็แตก
บ่
ทีเดียวมาเลยจ้ะจะตานี้จะตาอย่าง มาเลยจะขอเอาแล้วก็ผ่ามเอาน้ำโหลดเพราะเขาก็ยังให้เขาไปเฮือนข่อย
แล้วแต่เธอ
ข่อยบ่ให้ไปเฮือนข่อยมื้อวานมื้อมันมาลงวัดก็ข่อยมันอยากไปเฮือนข่อยข่อยก็อุกอยู่ ขอเลยแบบว่าเฮาบ่ให้แล้วก็บ่เอานำก็ใครแน่เออจะบ่ให้กูก็สิเอามืออะไรนี่ ก็ต้องบ่มักนิสัยแนวนี้ข่อย
มันหลายเดินใหม่เด้อ
เอาลงนะเฮ้ยจกนะ
ลองแซมเพื่อนอีพิษมันไปละขอละแซมมันไป
ข่อยอันนี้
ไปไปได้
อันนี้ก็บ่ทนข่อยสิหา ข่อยบ่ทน ขอแนวเฮาให้ก็จังให้ข่อยบ่ค่อยเป็นคนมือตีไฟตีไม้มือปานนี้บ่ไป อันนี้คันไปคือข่อยนี่ไปเป็นคนดักคือข่อยนี่จังได๋ก็บ่รอด
ไป
ทำเขาสิดา เฮียนขอแหละขอไปเป็นนิสัยแนวนี้ข่อยบ่มัก เจ้าบ่ให้ก็อยาคอยสิพายเมื่ออย่างเดียว เดือนเก้านี่เดือน10นี่คอยบ่ให้มาแล้ว คอยวัดชีคอยกับบ่ไหวทั้งหมดเด้
ไปเอาไปขายอยู่เมือง
บ่แม่นว่าคอยบ่ให้แล้วคอยให้คอยก็ให้อยู่ ที่สั่งเขาเลย
แล้วหาทุกอย่าง
เป็นแนวนี้คอยก็บ่ไหวทั้งหมดคอยก็บ่ให้ไปทั้งหมดเด้ ปานนั้นว่าคอยว่าสิไปบุญช่วงเฮือนะคอยขี่รถไปบุญช่วงเฮือเขา
ไปพี่น้องตอนนี้เขาก็เอาเดินทางก่อน
ใส่ขวดแล้วเครื่องเป็นยัง
ใช่เลย
มันไม่งอดแย่
ใช่เลยอัน เล็กแกงมันดิ
นะฮะแล้วกัน
เล็กแกงกับอันนี้หายละ
ตัวสื่อใหม่ได้นะ
เออยัดสายม้วนเข้ากับมันนี่
พี่หน้ามันเด้มันขนเมื่อกินมา จอกอีก เขาคือเบาจอก
คอยอยากห้าอยากซื้อเนาะแล้วเพื่อไปเฮือนหาเด้ถ้าเป็นแบบนี้
เด็กเลือกวันใหญ่
ไปพี่น้องเดินทาง <laughs> เจ้าก็สิไปบ่ ฮะ ไปบ่ ฮะไปอยู่น้องเขาอีมาบ่ เอาออกแน่นี่ยัง นี่สายยังนี่
ไว้ประตู
เจ้าก็ไปบ่ ไปบ่ อยากไป <laughs> ตัวดินอยู่กันบ่ได้ถือมา
แม่หมักกระถินในเฮือน
มาลูกมา
จะถือบ่เออเฮ็ดเด้
บ่ไป
แม่เอาหมักกระถินเลยลงไปละไป
เอา
อยู่ไปกินกับน้องเงินน้องเงินอยู่เฮือน
เอา
ลงไป
อะไรครับพ่อเบาบ่อยถือรถใหญ่จะน้อยไปบนตัวเฮือพ่อเบาถือรถใหญ่จะไปลูกอันนี้พ่อเบาไปหาดอกไม้
ตายโลดเป็นแนวนี้
ไปลูกโอ้ยเจะเห็นแล้วปะโอ้โห
หายแล้วไปพี่น้อง let's go ไปเลยบัดนี้ นี่เจ้เพิ่นเนาะ <laughs> เดินทางไปนำกันพี่น้องพุ่นแหละจุดมุ่งหมายก็คือหน้าบ่อแม็ก พาสะพรไปเลาะก่อนพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นบ่ได้เลาะดนเลย พาสะพรไปเลาะก่อนพี่น้อง เลาะตรงไห่ตรงนาพุ่นแหละหน้าบ่อแม็กพุ่นอยู่โรงเรียนพุ่นแหละพี่น้องไป ใส่เลขก่อน เบิ่งวิวสองข้างทางไปนำกันพี่น้อง ข้างหน้า นี่ก็คือทางเอาสิเดินทางไปเนาะ ทางกับเปื้อนนี่พี่น้อง ไป หาหน่อไม้พี่น้อง เห็นเฮ็ดเกาเฮ็ดมานี่ ไปหายังเฮ้ย จะไปหายังมั้ย สัมภาษณ์นี่เอาตอบแหละ ฮะ ไปหายัง อ๋อตอบแหละไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้บงหน่อไม้ไหลหน่อไม้กระสะเอาเบิดนะ และพ่อกันอยู่หน้าบ่แม็กปะตอนนี้ฮอตครัวต้องปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เบิ่งวิวบรรณาจารย์ก่อนพี่น้องเบิ่งชมภาพบรรยากาศบรรณาจารย์ก่อน นี่แหละพี่น้องทางก็เปื้อนเปื้อน จะเกิงไปได้ก็จะไม่ทางยางเนาะพี่น้อง ปะเฮาก็จะเดินทางไปพุ่นแหละนาบ่แม็กพุ่นแหละพี่น้อง เดินทางไปสองคนมานี่หาหน่อไม้หาหน่อไม้
ว่ารถไถมาส่งยาเนาะ
บ่มื้อหน้าเอารถใหญ่มาก่อน นี่รถไฟศาสตร์พี่น้อง รถพวกแม่ค้าเขามาขายศาสตร์ นี่ห้านเจ้
โทษจักที่เวทเหตุเพียง
ห้านเจ้
ทาง
พาขี่รถไถมานี่พี่น้อง เบิ่งขี่รถใหญ่หลายแล้วเนาะขี่รถสามล้อกะหลายเทื่อเลย พาขี่รถไถมานี่ มาพี่น้องเสล็กสามมาก่อน ซ่าเลยพี่น้อง โอ้ยไปใช้เดี๋ยวนี้ สีข้าววะ หาหน่อไม้ก่อน
ซาเขาบ่ได้นักแต่คือสิบ่นั่นเลยเนาะ
ฮะอะไรก็
ซาก็คือสิอันบ่ได้นังแต่คือสิบ่ซาปานใด
บอ มันจะบ่ท่วมเว้ยควรอาจารย์เลย นี่เนาะพี่น้องอันนี้คือตลาดนัดเนาะพี่น้องตลาดนัดบ้านอาจารย์เนาะตอนเช้าๆวันอาทิตย์กับวัน พฤหัสคนที่มาขายเครื่องอยู่นี่แหละพี่น้องเต็มอยู่ พอออกจากตลาดนัดกะลงไปหันกับครัวจมเนาะพี่น้องมันอยู่ใกล้ๆกันนี่เนาะ นี่ขึ้นมาฮอดนอนนี่พี่น้องนี่ฮอดนี่ก็สิมีป้ายบอกว่าบ้านอาจารย์พี่น้องถ้าผู้ได้มากอะ อันนี้เนาะบ้านอาจารย์เนาะเป็นป้ายบอกเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ใส่เลขก่อนเปลี่ยนเลขก่อน มันสิลงไวโพดคันเขาใส่เลขแหงคันใส่เลข3มันสิลงไวเนาะเฮ้ยเนาะ สัตจิ้วรถได้เลข2ก็ไว หรือว่าเลข2บ่เบิ้งเลข2เบิ้ง เลข2ก็ไวคือกันแต่ว่า เขาก็ยังบังคับรถได้ โอ้สัตจิ้วลงเลยได้นี่ เลข2ก็ไวพี่น้อง โอ้ โอ้พี่น้องน้ำต้นตาด
ยาหนา
น้ำ พี่น้องหัวน้ำโตนะนี่ หัวน้ำโตนพี่น้อง มากับเมียพี่น้องเมียหักเมียแพง บืนขัวก่อนตอนนี้ ผู้ภาพบรรยากาศงามไปเลย มาพี่น้อง ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศหน้าไปก่อนหน่อยหนึ่งพี่น้องมา ชมบรรยากาศท้องทุ่งนาก่อนหน่อยหนึ่งพี่น้องจังไปพ่อกันอยู่หน้าบ่แม็ก พอขึ้นมาจากห้วยแล้วมัน ภาพบรรยากาศโคตรงามเลยพี่น้อง นี่ แห้งพดบ่เฮ้ย แห้งพดบ่ ไปขับไวพดบ่ นี่แหละพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนา อันนี้ก็ไฮพักไก่หนึ่งพี่น้อง ผู้ทั้งนั้นก็ นี่เจ้เพิ่นก็นั่งกั้งคันจ้องอยู่ผัวแดดผัวแดดอีหลีพี่น้องเอ้ย ยับเข้ามาใกล้ๆผัวเลย
อ้าว
เออ แล้วนี่เขาจังว่าเป็นห่วงผัว
โอเค
เขาจังว่าคนเป็นห่วงผัวแนวนี้แหละ เนาะกั้งเอาแต่ตัวเองกั้งผัวน้ำแหละ มาพี่น้องบ่แม็กกะสิ ไปพ่อกันอยู่หน้าบ่แม็กปะพี่น้อง Let's go มาพี่น้อง กราบสุขสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดหน้าบ่แม็กเลย นี่ ไปเซเบิลเลยเนาะ จะไปเซเบิลเลย บ่เห็นคนอยู่เลย
หนาอยู่นะ
เออ
ตลอด
เออ
นอนอยู่นะผมตลอด
อ๋อโอ้ซุเพิ่น
ตีคนหนา
โพนก็ขามบ่ แต่ยังบ่า ใช้เสียมดิ ฮะ เสียม
ใส่เล็บว่างอยู่แล้ว ว่างเลยก็ใส่ว่าง
ปะ
ก็นั่งท่าไอ้นี่
ใช้เสียม เอากระตาลงมาเลย โอ้มีแต่น้ำคัน มีแต่น้ำคัน พาสะพรไปหาหลอดดงก่อน เออหาหลอดดง งะงะใครอี มาเอาหน้าบ่แม็กแล้วพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเทิงก่อน ใส่กระต่ายยางนะ
ตายอย่างนี้
ฟ้าหกแท้นี่ ไปเลยแพน่ะ
ไปเลย
ว้า
โอ้เอา
ใช้กินน้ำก่อน
ไปจะมันแดด คุณว่า หาทำไม แล้วเขาไปหาทำไม
นี่ข้าวมั้งมึง
กินข้าวกับแจ่วหนูและเบิดแหละ
มึงไปน้ำกูบ่
เลือแต่ อู้ไปสิอยู่เที่ยง
เดี๋ยวว่าจะไปหลอกนำ
เอาที่กูอยู่เที่ยงเอาก็ไปเลยเนาะกูมีแม่ลงไปนอน
เขาบอกเอ็มเด้อ
พ่ออยู่
เขาบอกเอ็มบ่
มันก็นอนนี่
อ่ะถือ เนาะเจเนาะ
โอเค
แน่น้ำมันเบิด
น้ำมันโอ้ย
พาพี่น้อง มอหน้าแล้วตอนนี้ พาไปต่อไปเลาะ
ไป แม่
คุณแหละ โอ้ไปพุ่นแหละพี่น้องอันหน้า ทันเดมเนาะพี่น้องนะ ปูอยู่เตาผมพี่น้องปะเฮากะ มาพี่น้องกับสุขสบายดี
มันได้หนูลายขึ้นมาไปเก็บ
ตอนนี้ก็ได้หน่อไม้น้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง โหหน่อไม้มันขึ้นเหี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมาคอยเก็บ
ตอนนี้ก็เอาเห็ดซีนอยู่ คอยพันมาปาดเอาเห็นบ่
นะ
เห็นบ่เรามาปาดเอาได้
บ่ได้บ่ได้
เด่น บ่เราปาดเอาได้นี่
บ่เออ
เราบ่ได้เอาหักเอาได้
เฮ้ยอย่าพาคุณน้องเบิ้งทีละ
มันตายแล้วตี้เอ็ม มันตายแล้วบ่แม่นบ่
ยัง
มึงหักมาดูเอาอันหนึ่ง
ยัง
นั่น
ไม่ใช่
ยังเป็นอยู่
เออ
บ่ได้ตายเฮ้ย คอยเบิ่งหอนหูคุณมันตายหรือมันเป็นเอาเมื่อลาบกิน
ต้นตาย
นะ จะเคยบ่เคยลาบ
เฮ้ย
เคยบ่เคยลาบเบิ่งเด้อ ลาบลอง
แล้วเอาไป
เบิดเลยเอ็มลงมาลด มันตายเบิดแล้ว
เอาไปตายไปเลยได้จะไป
อย่าไปพันมันไป
มันตายแล้วผูกทะเทิงผมบ่ตาย
ไปลงมานะ
ไป ลงมา
อยากหาซื้อกิน
โอเค
เมื่อยนะ
โอเคคน
เมียคอยบอกไปตะแพงอยู่เลย นะพี่น้องเอ้ยได้น้อยนึงมันขึ้นเหี่ยวไปแล้วไว้เห็ดตอกเอา ตัดเห็ดตอกแล้วบัดนี้กัน
น่าจะท้องท่าน
เปื่อยมันเอาเห็ดอันนี้กะ ไปเรียงต้องเอาอ่ะ
โคตรเมื่อยเลย
นะ ไป เหนื่อยหันนั่งอยู่
พาพี่น้องออกไปถ่าออกไปนอกก็เด้อต้องเบิ่งอีก มาพี่น้องครับสุขสบายดี ตอนนี้เขาก็ออกมาแต่เอาน้ำไม้เลยเนาะพี่น้องได้กับบัวลาย ตอนนี้เขาก็สิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยกลับก่อน เมื่อยแล้ว บ่ไหวอยากกินข้าว ออกมาแต่ดงเลยพี่น้องออกมาแต่ดงเลย ตอนนี้มาเตียงนาเลย ถึงแล้วสิไปใช้ เขาก็สิได้จบคลิปเลยเนาะพี่น้องเนาะออกมาเมื่อยแห้งอีเลย จบคลิปเลยเฮ้ย
จบคลิปเพียงเท่านี้
จบคลิปเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย ยังขึ้นเตียงก่อน ยังบ่ทันจบ โคตรเมื่อยเลยแดดอีหลี มาเตียงหน้าเลย บ่มีคนอยู่
เอาขึ้นไปส่งเลยเอาขึ้นไปส่งเลย
เจ้าแล้วขึ้นไป
เอาเจ้า
จอดอยู่โฮมก่อนมาจอดอยู่โฮมก่อน
พอแล้วจอดนี่แหละ
เอา เงา
อยากขึ้นไป
ไปเมื่อย เมื่อยเลยเหรอแน่ น้ำมันโหลดเบิดบ่จัก
เอาขี่คนนี้เจ้าหมอ
คอยมอดแล้วคอยก็ดึงขึ้น ได้เฮ็ดก็
เจ้าหมอเฮ็ดเจ้า
หน่อยหนึ่ง
เอาไว้ให้เขาป้า
ไป เสียมแล้วเนี่ย เขาก็สิได้เมื่อแล้วได้หน่อยหนึ่งพี่น้อง น้ำมันขึ้นเหี่ยวไปแล้วเอาไปได้
เป็นมาหน้าเลย
สิได้จบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อนก็เที่ยงหน้าก็โคตรหกเลย
จะหอยหวานนี่นี่ได้กระตา
เออ
เขาป่าคือเขาป่ามาเห็น
อ่ะ ไปพี่น้องเขาก็กลับก่อน
กินน้ำกันเลย
กลับก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่รถไถเรากะ ตะเลเยตากแดดป้าไว้อยู่นี่
ตากแดดป้าไว้
ผมเป็นเอาเขาห่ม
มันตายป่ะ
มันตายยังไถนาอยู่ มันจอดก็อยู่ห่ม เนาะ นั่นมันสิ
โมแมนรถลุงป่ะจ๊ะ
แมน
รถลุงไฟแพงนะ จอดไว้นี่แดดโอซีน้องมันตาย
ไป
ไปเมื่อ
ไปเมื่อพี่น้องบ๊ายบายจบคลิปเนาะพี่น้องเมื่อยเลย